สวัสดีครับน้าทรายครับ วันนี้ก็ขอมาคุยประเด็นเรื่องของแกนพวงมาลัยหน่อยเนาะ ก็ผ่านไปน่าจะครบหนึ่งปีพอดีแล้ว หลังจากที่ผมโพสต์เรื่องของแกนพวงมาลัยไป วันนี้ก็จะมาเล่าให้สมาชิก ฟังหน่อยว่ามันไปถึงไหนแล้ว เขาแก้ไขหรือยัง แล้วก็หายหรือยังนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะ ก็อันนี้เป็นรถผมเอง คือผมจะเล่าเรื่องของแกนพวงมาลัยให้ฟังหน่อย ก็คันนี้ผมรับมารับรถมาเมื่อเดือนตุลาเนาะ ปลายเดือนตุลา แล้วก็น่าจะเป็นคันแรกเลยที่แจ้งเรื่องแกนพวงมาลัยเข้าไป ประมาณเดือนธันวา ซึ่งตอนนี้ก็ครบหนึ่งปีแล้ว คือคันนี้ผมเปลี่ยนไปทั้งหมดน่าจะสี่ สี่ชิ้น สี่ สี่อันนะ คือตอนนั้นน่ะ ที่มันมีเสียงดังอ่ะ คือผมไม่ถามคันอื่นนะ เขาก็ไม่รู้เลยว่าเสียงดังมันเป็นยังไงจนผมต้องอัดคลิปอธิบายให้ฟัง ก็คลิปที่เคยลงไว้เนี่ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมตัดให้ดู ดูตรงนี้นะ เห็นเลี้ยวจะเสียงดัง เห็นไหม ชัดเจนนะ ก็วิธีเช็คง่ายๆนะ สำหรับคนที่ จะดูว่าเสียงดังไหมนะครับ เนี่ยเราเปิดตรงนี้เข้าไปเราก็จะเห็นแกนพวงมาลัยอยู่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นแกนพวงมาลัยใช่ไหม โยกเลยครับ โยกมันดู มัน มันแน่นไหม อืม คือ ผมต้องบอกงี้ว่า อันที่มีปัญหาเนี่ย โยกไปเนี่ย คือมันจะคลอนเลย มันจะแบบ คลอนจนเสียงดังมาก แล้วเวลาเลี้ยวก็จะดังกึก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  ตอนนี้แกนพวงมาลัยเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่สี่แล้วเนาะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน เห็นไหม ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดแล้วนะของผม ก็จะเป็นตัวที่สี่แล้วล่ะ ถามว่ามันหายไหม คือเสียงมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ ตอนที่ เอ่อ มีเสียงดังในคลิปอ่ะ เสียงนั้นหายไปแล้วนะ ไม่มีแล้ว แต่ถามว่ามันยังดังอยู่ไหม มันยังดังอยู่ แต่มันดังบริเวณที่ ถนนที่เราขับลุยอย่างเงี้ย เนี่ย ทางไม่เรียบอย่างเงี้ย อ่ามันจะดัง มันจะดังกึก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 ตอนเราเลี้ยว หรือว่าตอนที่เหมือนรถมันลอยๆไหลๆอ่ะ เออ แต่ พวงแกนพวงมาลัยรุ่นนี้นะ มีนะในกลุ่ม บางคนก็บอกว่าไม่หาย เปลี่ยนไปปุ๊บดังเลย ซึ่งอันเนี้ย ทำให้ผมคิดว่านะ มันมีตัว เดิมกับตัวใหม่ ไม่สีมันอาจจะปรับปรุงนิดนึง คือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ ส่วนรถที่ส่งมอบ ช่วงปลายปีอ่ะ หรือว่า มิว เอ็กซ์ อ่ะ แกนพวงมาลัยก็ไม่เหมือนตัวนี้นะ มันจะเป็นสีเขียวๆ แล้วก็รูปทรงลักษณะจะไม่เหมือนกัน คือผมก็ คร่าวๆเลยว่าปีหนึ่งที่ผ่านไปเนี่ยเขาเขารับรู้แล้วก็แก้ปัญหามาเรื่อยๆแหละ แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องพูดอย่างนี้เลย มันยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็ รอต่อไปครับ รออัปเดตตัวที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด อย่างที่ผมบอกว่า ตัว มิว เอ็กซ์ อ่ะ ถ้ามันหายอ่ะ ถ้าตัว มิว เอ็กซ์ มันไม่ดังนะ เดี๋ยวผมจะลอง ถามสมาชิก มิว เอ็กซ์ ดูว่ามันดังไหม ถ้ามันไม่ดังเนี่ย เราน่าจะเบิกมาใส่กันได้ แต่ ผมคิดว่านะ ตัว มิว เอ็กซ์ กับตัว สองพันยี่สิบ ที่รับรถปลายปีเนี่ย น่าจะดังอยู่ เอ่อ เดี๋ยวมารอกัน เดี๋ยวมารอดูกันต่อไปแล้วกันเนาะ โอเค ก็ เรื่องของแกนพวงมาลัยคงมีเท่านี้ แล้วไงถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟัง ก็ฝากกด subscribe ช่องไว้แล้วกันนะ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตมาปุ๊บ ก็จะมาเล่าให้ฟังทันที โอเค วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ